อ่าพี่น้อง เปิดภาพมากันอยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้องวันนี้เนาะ อ๋อวันนี้พากันมาหาคุดจิหล่อพี่น้อง คุดจิหล่อไปหาใส่แกงหน่อไม้เนาะ แม่พาสิแกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงพี่น้อง พากันมาหาคุดจิหล่อ โอ้จิหล่อโตใหญ่สันใดเลยพี่น้อง อ๋อ พากันมาหาคุดจิหล่อพี่น้อง แต่ แต่ลูกแต่หลาน พากันไปใส่เนี่ย โอ้กอดเอวกันไป <laughs> เป็นลูกอ้ายลูกเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ใหญ่ทันกันและหัวพิงหัว พากันเต็มอยู่ห้อยอยู่หน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย นะ <laughs> อันนี้ลูกไผเนี่ย ฮะอันนี้ลูกลูกไอ้หลานบ่เนี่ย ฮะซื้อจังได้เนี่ย มานั่ง ซื้อจังได เข้าได้หรือบ่ <laughs> ได้ยักโตแล้วตั้ม ฮะ อันนี้ขวยกับว่า ขวยกับมีลายอยู่ได้ขวยกับ พากัน กุจิรอ โอ้เบิ่งคือสิเลิกเนาะ เออเนาะจิรอ โตก็ใหญ่แล้วเนาะ ช่วงได้มัน ป่งปีกช่วง เดือน เดือนเจ็ดเดือนแปดป่ะเจ้าไหนก็ป่งเลยเนาะ ช่วงยามดำนา ทางหน้าเทิงแล้วบ่ทางน่ะ อ๋ออันนี้โตใหญ่อยู่เด้เนี่ย อ๋ออันนี้จนสิป่งปีกนี่พี่น้อง ใหญ่เลยเนาะ ให้ต้อมขุดดูได้จากโตแล้วต้อม คุณลองเบิ่งดูถึงอยู่บ่ถึงควายยี่ล้ออยู่บ่ ช่วงนั้นพุ่นมัน มันตื้นช่วงยามเกี่ยวข้าวพี่น้อง ตื้นแล้วก็มัน ขึ้น ข้าวซ้อนกัน ฝนก็บ่ตกจักเทื่อพี่น้องถ้าฝนตกถ้ารอจับอื่นก็ บ่ตกไปตกอยู่ทางอื่นพู้น ดินกันยังแห้งโคอยู่ ตามห้วยตามหอกก็ยังบ่มีฮอดน้ำ ทางนี้ทันเลย ใส่ตัวใหญ่ฉันได้คือเลือกแท้ อ่า พี่น้อย กำลังสิป่งปีก ใส่คองฮ้อนและสิบตัว <laughs> หาขุดบนใดมันห่มเนาะมันแดด ขุดแถวใดห่มมันมีต้นไม้ใหญ่ๆนะพี่น้อง ว่าพา เด็กน้อยมานำเนาะยัน เป็นไข่เป็นยังตากแดด เป็นไง
อันนี้มันตื้นตัวนี้
แต่ตัวละต้อม แม่นบ่
นี่
ใส่
นี่
หาหูบ่เห็นมัน อันนี้นี่ เอ้าเสียอีกแล้วต้อม โอ้บ่เห็นครับ เบิ่งมันมันอ้นไปทางไหน บ่เห็น พุดหูได้ก็เสีย
แปดตัว เก้าสิบตัวแล้ว
สิบตัวเลย
<laughs> ได้กลับบ้านแล้วได้สิบตัวแล้ว <laughs> เห็นงูบ่
มันตัวใดก็มีแต่เสีย
นี่เป็นตัวนี้นะโบเสียนี่แน่แล้วตัวนี้ตัวที่มันเป็นอ้นนะ ทำหน้าเดี๋ยว
นี่ ขุดบ่เห็นหูมัน
มีสิบโตแล้วนะคะ
เห็นป่ะ เอาครบมือเด้อ ใส่ตัวใหญ่ทำได โอ้ย พี่หล่อตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้อย เบิ่งดูได้จากตัวแล้วนับเบิ่งดู นับเบิ่ง พี่น้อย เด้ จากตัวเลย อืมฮอดแล้วต้อมสิบตัวต้อม ฮะ ฮอดบ่ ฮะคิดว่า อ่ะพี่น้อย อะไรกัน <laughs> ควัดลิ้นดิน ดินหาควัดควายจิรอ เอ้ย
โอ้นี่มันอยู่ในคอนไม้
ได้อยากโตแล้วมู
มันไม่ได้มันอยู่ใน
ยังไม่ได้อยากโต มันเลิกบ่
โอ้มันอยู่ในคอนไม้เหรอ
อยู่ในคอร์ดไหม เห็นอยู่บ่หูมันน่ะ
เห็น มันนี่ มันจนถึงโตมันเลย
เออถึงโตมันคา คาห้างไม้บ่
หักไปบักอย่าง
เออสิได้อยากโตเด้ หาควายไหม เห็นแล้วบ่เห็นหูแล้วบ่
เห็นแล้ว
โอ้ ขุดตรงบัตรแรกก็เห็นรถ โอ้จอนขุด สามสี่ขวยยัง บ่เห็นหูอยู่พี่น้อง เห็นไหมหูเสียแหละ
มันก็ไปตรงเลยคุณเขา
อ่า
ลงมา เดี๋ยวนี้มัน โอ้โห
ขุดขุดสิได้จักโตสิได้พอแจ้วอยู่บ่
อ๋อพี่ฮูนพี่ มันหูหลอกมันอยู่
โอ้ยหูหลอกหูแฟวมัน
ดูแพลวมัน
อ่าเออนั่นแหละหูแท้มันน่ะ
มาสิมาสิมาดิ
สิได้จักโตเด้เนี่ยได้ฮอดบ่สองโตนี่ ก้าวสิได้จักโตหมู่ ฮะ
พูดแต่
คงตันแหละ
ยัง
<laughs> เอาใส่จับโตเด้ ทันบ่เด้ เนี่ย <laughs>
ไปแล้วไป
จะได้เว้นหู้เลย <laughs>
เจ้าว่า เจ้าว่ามันขึ้นวันสิจ๊ะ
สรุปพอได้จ้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็ดหูเสียซ้ำ <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปต่อ หาหลอกขุดตามเอ่อ ตามไหหน้าเนาะมัน มันจังเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย จิหล่อยามนี้มันมักอยู่ตามไหหน้า ขุดพอได้ใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อ๋อแต่ให้ให้ควายลาย
ลายผัดเลิกเลย
เลิกบ่
กูบอกให้มัน
ควายลายขุดอยู่ให้เดียวก็พอแล้วพี่น้อง
ลงมามันเสียแล้ว
ให้ดินมันอ่อนดินมันบกแข็งเป็นดินทรายเป็นดินทรายแต่แต่มันเลิก
ย้อนอีหลี ไปเราต้องเออเจ้าเจ้า โอ๊ย
สองเอ้ยน้องคนใดเป็นเอื้อยคนใดเป็นน้องเนี่ย
นู่น
ฮะ
นู่นนอน
อันนี้น้อง อันนี้เอื้อยบ่เนี่ย ชื่อยังไงเนี่ยนะ
ไปนี้ทีนี้
ชื่อนิด อันนั้นนุชบ่ เออ เอื้อยนิดน้องนุช น้องของอ่าเป็นลูกของ อ้ายเพิ่นพี่น้อย เมื่อใดเมื่อใดกลับปากเซ ฮะ เมื่อใดกลับปากเซ มื้ออื่นบ่
ว้า
พอฮิตพากลับมื้อใด
เขาเหมือนไปตาม
สองมื้อ <laughs> พากันมาเต็มอยู่โคกเบิดพี่น้อย นี่เป็นลูกน้องสาวเพิ่น
เนี่ย นึกว่าตาม
ผู้ชายนี่
มือก็บ่ถึง เอ้ยมือมาตามมือ มือแม่มือ
ถ้าพาน้องมิวกี้เพิ่นว่านี่สีม่วนคักแล้วพี่น้อยหมู่ลายเพิ่นแห่งมักซ้ำ
เอาไว้ ต้อม
เทิงเลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่จอยไปหาคุดจิหล่อซอยเพิ่นก่อนเนาะ แล้วพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเฮาสิได้จิหล่อหลายส่ำใด ถ้าเบิ่งตอนเฮาเช้าคุดเนาะ เนาะพี่น้องจิหล่อเฮาก็ตอนนี้ก็ขุดมา อ่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเสียขี้ล่างไว้เตรียมไว้ใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ก็กำลัง กำลังต้มไว้อยู่เนาะ แม่เพิ่นอ่ายังเมื่อซื้อเครื่องอยู่พี่น้องซื้อเครื่องใส่แกงหน่อไม้ จิหล่อก็ได้หลายเติบพี่น้องใส่แกงหน่อไม้ นี่เนาะเอาต้มแกงหน่อไม้เขาก็ กำลังผดพี่น้องยังบ่ทันจืด ฝนกับบ่ตกจักเถื่อพี่น้องถ้าฝนอยู่เมื่อวานนี่ก็ถ้าฝนว่าฝนสิตกมืดครึ้มมา ว่าสิได้จับอึ่งก็บ่ได้อ่าจับเนาะ ฟังเบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้องมืดครึ้มมาเองแหละมื้อนี้คือสิตกอยู่เนาะ ทางง่ายเพิ่นก็แก่ไทยแก่หยังมาสีล้อ ไทยหุดหน้าพี่น้องไทยหุดหน้า <laughs> ยังบ่ทัน มีน้ำมีหยังเนาะถ้าฝนตกลงมามันสุบมันยังยังว่าไทยหุดไว้ เดี๋ยวลาถ้าแม่เพิ่นมาเลยเนาะนายเพิ่นสิมาแกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้กินข้าวเที่ยง อยู่ให้อยู่หน้าหลายคนพี่น้องซุ่มแซวกัน อ่ะโอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพ่อจอนก็จะขอจบคลิปไว้สนี้กันด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พ่อจอนนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง